ผมไม่ได้ฆ่าใครตาย ครูไพบูลย์ขอมูฟออนใช้ชีวิตหยุดตอบโต้เมียเก่า เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาข่าวช่องวันได้เผยบทสัมภาษณ์ของนายไพบูลย์แสงเดือนครูเพลงชื่อดัง เกี่ยวกับประเด็นดราม่าต่างๆ หลังเปิดเผยความสัมพันธ์กับกระต่ายพรรณทิพา นักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดัง และต่อมาอดีตภรรยาได้เปิดใจ ในทำนองแฉเรื่องราวในอดีตรายการดัง โดยครูไพบูลย์เผยว่าหลังโดนอดีตภรรยาพาดพิงอย่างหนัก อันไหนที่เป็นไปตามกฎหมายหรือละเมิดสิทธิทางพรบคอมพิวเตอร์ และในส่วนของการหมิ่นประมาทก็จะดำเนินการต่อไป ถามว่าเคลียร์กันหลังบ้านจบหรือยัง นายไพบูลย์ตอบว่าไม่ได้เคลียร์ เพราะตอนแรกเข้าใจว่ามันจบก่อนที่จะมาเกิดประเด็นนี้แล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัวของแต่ละคนไปแล้ว แต่ในส่วนของกฎหมายถ้าอีกฝ่ายจะดำเนินการหรือตนจะดำเนินการก็แล้วแต่ตนมีคลิปเสียงและคลิปสนทนาที่เก็บข้อมูลไว้เบื้องต้นแล้ว ให้ทางทีมทนายจัดการไปเลยในส่วนของโซเชียล เหรียญมันมี2ด้าน ตนพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้ รอให้ทุกอย่างมันดำเนินการไปตามระยะเวลาทางกฎหมาย ส่วนคนอื่นๆ เขาตั้งธงตัดสินไปแล้ว แต่ฝ่ายตนและกระต่ายภรรยาก็ยังต้องมีชีวิตต่อ เรื่องเมื่อ3ปีที่แล้วมันคืออดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว ตนไม่ได้ฆ่าใครตาย ไม่ได้ไปยิงใคร ปล้นจี้หรือทำร้ายใคร สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือทำปัจจุบันดูแลครอบครัวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ผ่านมาก็ดูแลรับผิดชอบลูกชายที่เกิดจากอดีตภรรยามาตลอด เพราะมีการจดทะเบียนรับรองบุตรเรียบร้อยแล้ว ไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวดราม่าแบบนี้เกิดขึ้น หลังจากนี้จะไม่มีการออกมาตอบโต้เรื่องนี้อีกแล้ว